ที่รักผมกลับมาแล้ว แล้วถ้าผมไปนั่งดื่มกับเมียพวกคุณสองคนพวกคุณจะคิดยังไง
มึงกล้าแตะต้องเมียกูมึงเจอดีแน่
ตีคุณทำแบบนี้หมายความว่าไง นี่เพื่อนสนิทของฉันนะ ทำไมไม่ให้เกียรติพวกเขาเลยไม่ไว้หน้าฉันด้วย
ที่รักผมกลับมาแล้ว
อ้าวตีทำไมวันนี้คุณกลับมาเร็วจัง
นี่คุณกำลังทำอะไร
ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ แค่นั่งดื่มกันเฉย
แล้วสองคนนี้เป็นใคร
ๆเพื่อนฉันไงคนนี้ชื่อฝ่า ส่วนเนี่ยชื่อท็อป
นายชื่อตีใช่ไหม อย่าคิดมากเลยพวกเราอ่ะสนิทกันจะตาย ไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก ใช่ไหม
ใช่เพื่อนฉันมาทั้งทีคุณไปทำอะไรให้กินหน่อยสิฉันขอนั่งคุยกับเพื่อนก่อน
คุณอยากกินอะไรเดี๋ยวผมไปทำให้
ยังต้องถามอีกเหรอมีอะไรก็ไปทำมา
ใช่ ไปซื้อเบียร์มาด้วยลังหนึ่ง พวกเราจะดื่มให้เต็มที่ วันนี้ไม่เมาไม่กลับเว้ย
ใช่ ไม่เมาไม่กลับถ้าเมาก็นอนบ้านฉันนี่แหละ
อยากกินอะไรอ่ะก็ไปซื้อเองนะ ผมง่วงไปนอนก่อนละ
เฮ้ยถิงสามีเธอเมินพวกเราอ่ะ ไม่ให้เกียรติพวกเราเลยสักนิด
เออ ดื่มเบียร์แค่นี้ทำเป็นไม่พอใจ หมดอารมณ์แล้วเว้ย กลับบ้านดีกว่า
เฮ้ย ทิ้ง ไว้ดื่มกันใหม่ครั้งหน้านะ ดูเหมือนสามีเธอจะไม่ค่อยต้อนรับพวกเราว่ะ
ตีคุณทำแบบนี้หมายความว่าไง นี่เพื่อนสนิทของฉันนะ ทำไมไม่ให้เกียรติพวกเขาเลยไม่ไว้หน้าฉันด้วย
ผมไม่อยู่ คุณพาผู้ชายสองคนมานั่งดื่มในบ้านอย่างสบายใจ แบบนี้หมายความว่ายังไง ถึงจะเป็นเพื่อนสนิท แต่ก็ต้องรู้จักขอบเขตบ้าง รู้ว่าอะไรควร หรือไม่ควร
เฮ้ย กูก็บอกมึงแล้วไง ว่าแค่ดื่มเฉยๆ ถ้ากูจะทำอะไรเมียมึงอ่ะ ป่านนี้ ไม่เหลืออะไรแล้ว
เออ มึงลูกผู้ชายเปล่าวะ ทำตัวเซาซีเมียอยู่ได้ เฮ้ยหมดสนุกเลย
พวกมึงสองคน จะไปทำแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นที่ไหนยังไง ผมไม่สน แต่กับเมียผม ผมไม่ชอบ แล้วถ้าผมไปนั่งดื่มกับเมียพวกคุณสองคน พวกคุณจะคิดยังไง
เฮ้ย มึงกล้าแตะต้องเมียกูมึงเจอดีแน่
แล้วคุณล่ะ มีสิทธิ์อะไรมาแตะต้องเมียผม
เต๋ คุณพูดแบบนี้กับเพื่อนฉันได้ยังไง
แล้วเพื่อนคุณล่ะ พูดยังไงกับผม ผมทำงานกับมาเหนื่อยแทบตาย แต่คุณกลับพาผู้ชายสองคนมานั่งดื่มในบ้าน ยังสบายใจ นี่เหรอสิ่งที่คุณตอบแทนผม
ก็ฉันเหงานี่ วันๆคุณเอาแต่ทำงาน กว่าจะกลับมาบ้านก็5 ทุ่มเที่ยงคืน แทบจะไม่มีเวลาให้ฉันเลย
คุณบอกว่าผมไม่มีเวลาให้คุณใช่ไหม แล้วค่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าเสื้อผ้าของคุณ เงินพวกนั้นมาจากไหน หล่นมาจากฟ้าหรือไง
แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการนี่
โอเค ผมเข้าใจแล้ว นี่ใช่ไหม สิ่งที่คุณต้องการ งั้นเชิญคุณ ดื่มกับเพื่อนคุณได้เลย
เออก็แค่นี้แหละทำเป็นเรื่องยุ่งยากไม่ได้ น่ารำคาญน่าโง่
แต่ไม่ใช่ที่บ้านผม ใส่หัวออกไป และเก็บข้าวของของคุณไปด้วย ไม่ต้องกลับมาเหยียบที่บ้านผมอีก
ตี
ผมบอกให้ออกไปไง ออกไป
สวัสดีครับ ผมท็อป tgang นะครับ คลิปวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ